สากิสาโคตมีอันว่านางกิสาโคตมีนั้น อัคคเหตวาไม่ถือเอาแล้วสิทธัตถเกซึ่งเมล็ดพันธุ์ประกาศทั้งหลายเอกะเคเหปิแม้ในเรือนหลังหนึ่ง จินเตสิคิดแล้วสายันหะสมเยในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันว่าอโหโอกรรมังอันว่ากรรมภาริยังเป็นกรรมหนักโหติย่อมเป็น อาหังอันว่าเราอากาสิงได้กระทำแล้วสัญญังซึ่งความสำคัญว่าปุตโตนว่าบุตรมะมะเอวะของเรานั้นเทียวมะโตตายแล้วอิติดังนี้ปณะก็ ปานะแต่ว่าชนานว่าชนทั้งหลายมาตกายเอวะผู้ตายแล้วนั่นเทียว พหุตราเป็นผู้มากกว่าชเนหิกว่าชนทั้งหลายชีวันเตหิผู้เป็นอยู่อยู่สกละคาเมในบ้านทั้งสิ้นโหนติย่อมเป็นอิติดังนี้ ตัสสากิสาโคตมิยาเมื่อนางกิสาโคตมีนั้นจินตยมานายะ คิดอยู่เอวังอย่างนี้ หะทยังอันว่าหะไทยมุทุกังอันอ่อน ปุตตะสเนเหนะเพราะความรักในบุตร อะคะมาสิได้ถึงแล้วทัตถภาวังซึ่งความเป็นแห่งธรรมชาติกระด้าง สากิสาโคตเมียนว่านางกิสาโคตมีนั้นฉัตเตตวาทิ้งแล้วปุตตกังซึ่งบุตรน้อยอรัญเยในป่า คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาวันทิตวาถวายบังคมแล้วอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วเอกมันตังณที่สุดส่วนข้างหนึ่ง อัฏฐะครั้งนั้นสัทฐานว่าพระศาสดา อาหะตรัสแล้วนางกิสาโคตมิงกะนางกิสาโคตมีนั้นว่า เสฏฐตกาอันว่าเมล็ดพันธุ์ประกาศทั้งหลาย อัจฉระมัตตา มีหยิบมือหนึ่งเป็นประมาณเตอันเธอ ลัทธาได้แล้วหรืออิติดังนี้กิสาโคตมีว่านางกิสาโคตมี อาหะกราบทูลว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญสิทธัตถกาอันว่าเมล็ดพันธุ์ประกาศทั้งหลาย เอกัจฉระมัตตามีหยิบมือหนึ่งเป็นประมาณ มายาอันหม่อมฉันนลัทธาไม่ได้แล้ว หิเพราะว่าชนานว่าชนทั้งหลาย มาตกา เอวะผู้ตายแล้วนั่นเทียวพหุตราเป็นผู้มากกว่าชเนหิกว่าชนทั้งหลาย ชีวันเตหิผู้เป็นอยู่อยู่ สกละคาเมในบ้านทั้งสิ้น โหติย่อมเป็นอิติดังนี้อัฏฐครั้งนั้น สัทธาอันว่าพระศาสดา วัตวาตรัสแล้วนางกิสาโคตมิงกับนางกิสาโคตมีนั้นว่าตวางอันว่าเธอสัลลเขสิกำหนดแล้วว่า ปุตโตนว่าบุตรมะมะเอวะของเรานั้นเทียวมะโตตายแล้วอิติดังนี้ เอโสธัมโมว่าธรรมนั่นทุวะธัมโมเป็นธรรมยั่งยืนสัตตานังของสัตว์ทั้งหลายโหติย่อมเป็น หิด้วยว่ามัจจุราชา อันว่ามัจจุผู้พระราชา ปริกัสสมาโน เอวะคร่าไปอยู่นั่นเทียว สัตเตซึ่งสัตว์ทั้งหลายสัพเพทั้งปวงอปริปุณณัชชาสเยเอวะ ผู้มีอัธยาศัยอันไม่เต็มรอบแล้วนั่นเทียว ปักขิปติย่อมใส่เข้าอปายสมุทเท ในสมุทรคืออบาย สัตเตปริกัสสมาโน สมุทเทปักขิปันโต มโหโควิยะราวกะอันว่าห่วงน้ำใหญ่คร่าไปอยู่ซึ่งสัตว์ทั้งหลาย สัตว์ไปอยู่ ในสมุทร อิติดังนี้ธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงแสดงซึ่งธรรม อาหะตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถา อิมังนี้ว่า มัจจุอันว่ามัจจุอาทายะพาเอาแล้วนารังซึ่งนระ ปุตตะปสุสัมปันตัง ผู้เมาพร้อมแล้วในบุตร และสัตว์ของเลี้ยง พยาสัตตะมนสังผู้มีใจคล่องแล้วในอารมณ์ต่างๆ คาจติย่อมไป สุตตังคามังอาทายะคัจฉันโตบโหโคอิวะเพียงดังอันว่าห่วงน้ำใหญ่ พัดพาเอาซึ่งบ้านอันหลับแล้วไปอยู่ อิติดังนี้ คาถาประโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งคาถากิสาโคตมีอันว่านางกิสาโคตมีปฏิตหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิภเลในโสดาปฏิผล ชนานว่าชนทั้งหลายพหูมากอันเยปิแม้เราอื่น ปาปุนิงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลายโสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้น ปณะก็สากิสาโคตมีอันว่านางกิสาโคตมีนั้นยาจิ ทูลขอแล้วปัปพชังซึ่งการบรรพชาสัทธารังกะพระศาสดาสัทฐานว่าพระศาสดาเปเสตวาทรงส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนักภิกขุนีนาง แห่งภิกษุณีทั้งหลาย ตังกิสาโคตมิงยังนางกิสาโคตมีนั้นปัปพชาเปสิให้บวชแล้ว สากิสาโคตมีนว่านางกิสาโคตมีนั้น ลัทธุปสัมปทาผู้มีอุปสมบทอันได้แล้วปัญญายิปรากฏแล้วว่าเถรียนว่าพระเถรีกิสาโคตมีชื่อว่ากิสาโคตมีอิติดังนี้ เอกติวสังในวันหนึ่งสาเถรียนว่าพระเถรีนั้น ปัตตวาถึงแล้ววารังซึ่งวาระอุโปสถาคาเร ในเรือนแห่งอุโบสถ ทีปังยังประทีปชาเลตวาให้โพลงแล้ว นิสินนานั่งแล้วทิศวาเห็นแล้วทีปะชาลา ซึ่งเปลวแห่งประทีปทั้งหลายอุชลันติโยจะ อันโพลงขึ้นอยู่ด้วยพิชชันติโยจะ อันแตกไปอยู่ด้วย อัคคเหสิได้ถือเอาแล้วกัตตวากระทำอารามนางอารมณ์มนสิกาเรนะด้วยการกระทำไว้ในใจว่า สัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายอิเม เหล่านี้ อุปปัชชันติจาเอวะย่อมเกิดขึ้นด้วยนั่นเทียวนิรุชชันติจา ย่อมดับด้วย ทีปะชาลาวิยะราวกะอันว่าเปลวแห่งประทีปทั้งหลาย เอวังเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว สัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายปัตตาผู้ถึงแล้วนิพพานังซึ่งพระนิพพานณปัญญายันติย่อมไม่ปรากฏเอวังอย่างนี้อิติดังนี้ สถานว่าพระศาสดาคันธกุติยังนิสินโนวะประทับนั่งแล้วในพระคันธกุฎีเทียว ภริตวาทรงแผ่ไปแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมี ตัสสาสามุเขดิสีทิตวากะเถโต วิยะ เป็นราวกับว่าประทับนั่งตรัสอยู่ในที่มีหน้าพร้อมแห่งพระเถรีนั้นอุตวาเป็น วัตวาตรัสแล้วว่าอยู่ที่หน้าต่อไปนะครับโคตมิ ดูก่อนโคตมีเอวังเอวะอันว่าอย่างนั้นนั่นเทียวสัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายอิเมเหล่านี้ อุปัชชันติจาเอวะย่อมเกิดขึ้นด้วยนันเทียวนิรุชชันติจะย่อมดับด้วย ทีปะชาลาวิยะราวกะอันว่าเปลวแห่งประทีป ทั้งหลาย สัตตานว่าสัตว์ทั้งหลายปัตตวาถึงแล้ว นิพพานังซึ่งพระนิพพานณปัญญายันติย่อมไม่ปรากฏเอวังอย่างนี้ ชีวิตังอันว่าอันเป็นอยู่ ขณะมัตตังปี สิ้นการแม้สักว่าขณะหนึ่งปุคลัสสะของบุคคล ปัสสันตัสสะผู้เห็นอยู่ นิพพานังซึ่งพระนิพพาน เสยโยเป็นกุณชาติประเสริฐกว่า เอวังนิพพานัง อปัสสันตานังวัสสสตางชีวตโตกว่าความเป็นอยู่สิ้นร้อยแห่งปี แห่งชนทั้งหลายผู้ไม่เห็นอยู่ซึ่งพระนิพพาน อย่างนี้ อิติดังนี้ อนุสันทิงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถา อิมังนี้ว่า จะก็โยบุคโลนว่าบุคคลใดอปัสสังไม่เห็นอยู่ ปะทังซึ่งบท อมตังชื่อว่าอมตะ ชีเวพึงเป็นอยู่วัสสสตังสิ้นร้อยแห่งปีชีวิตัง อันว่าความเป็นอยู่เอกาหัง สิ้นวันหนึ่งปุคลัสสะของบุคคลปัสสโตผู้เห็นอยู่ปะทังซึ่งบทอมตังชื่อว่าอมตะ ไสยโยเป็นคุณชาติประเสริฐกว่าตะโตตัสสะปุคลัสสะวัสสสตังชีวตโต กว่าความเป็นอยู่สิ้นร้อยแห่งปีแห่งบุคคลนั้นนั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอัตว่า อมตะมหานิพพานัง ซึ่งมหานิพพานชื่อว่าอมตะ มรณะระหิตะโกฏฐาสัง มีส่วนอันเว้นแล้วจากความตาย อิติดังนี้ตถะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทวยใส่หมวดสองให้บทว่าอมตังปะทังอิติดังนี้ เสสังวจนังอันว่าคามันเหลือปุริมะสติสังเอวะเป็นเช่นกับด้วยคำมันมีในก่อนนั่นเทียวโหติย่อมเป็นเทศนาวสาเน ในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนากิสาโคตมีอันว่าพระเถรีชื่อว่ากิสาโคตมียะถานิสินนาวะผู้นั่งแล้วอย่างไรเทียวปฏิตหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วอรหัตเต ในพระอรหัตสหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายอิติดังนี้แลกิสาโคตมีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่ากิสาโคตมี นิธิตังจบแล้ว พหุปุติกาเถรีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่าพหุปุติกามยาอันข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหรันโต เมื่อประทับอยู่เจตวเนในพระเจตวันอารัพพะทรงปารภเถริงซึ่งพระเถรีพหุปุติกังชื่อว่าพหุปุติกา กเถสิตรัสแล้วอิมังธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าโยจะวัสสตังอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าปุตตานว่าบุตรทั้งหลายสัตตะเจ็ดจะด้วย ทีตโรนว่าธิดาทั้งหลายสัตตะเจ็ดจะด้วย อาเหสุงได้มีแล้วกุเลในตระกูลเอกัสมิงตระกูลหนึ่งสาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถี เตปุตตาอันว่าบุตรทั้งหลายเหล่านั้น สัพเพปิแม้ทั้งปวงวยัปปตาพูดถึงแล้วซึ่งวัย ปฏิทิตวาตั้งอยู่แล้วเคเหในเรือนสุขปตา เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความสุข ธรรมตายะตามธรรมดาอัตโนของตนอเหตุงได้เป็นแล้วอปเรนะสมเยนะโดยสมัยอื่นอีก ปิตานว่าบิดาเตสังปุตตานังของบุตรทั้งหลายเหล่านั้น นี่คือปิตานะครับ อาการได้กระทำแล้วกาลังซึ่งกาละ มหาอุปาสิกาอันว่ามหาอุบาสิกาสามิเกครั้นเมื่อสามี นัตเถปิแม้เสียแล้ว นะ วิภชติย่อมไม่แบ่งกุดุมพัง ซึ่งขุมทรัพย์ปุตตานางแก่บุตรทั้งหลายตาวะก่อนอัฏฐะครั้งนั้นปุตตานว่าบุตรทั้งหลายอาหังสุกล่าวแล้ว นางมาตรังกะมารดานั้นว่า ปิตริครั้นเมื่อบิดาอามหากังของเราทั้งหลาย นัตเถเสียแล้ว โกอัตโถ อันว่าประโยชน์อะไร ตุยหังของท่านกุดุมเพนะด้วยขุมทรัพย์ ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายณสกโกมะย่อมไม่อาจ อุปถาตุงเพื่ออันบำรุงตังซึ่งท่าน กิงหรืออิติดังนี้ สาวมหาอุบาสิกาว่ามหาอุบาสิกานั้นสุตวาฟังแล้วกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวเตสังปุตตานังของบุตรทั้งหลายเหล่านั้นตุนหีเป็นผู้นิ่งอุตวาเป็น เตหิปุเตหิวุจมานาผู้อันบุตรทั้งหลายเหล่านั้นกล่าวอยู่ ปุนับปุนังบ่อยๆ จินเดตวาคิดแล้วว่าปุตตานว่าบุตรทั้งหลาย ปฏิชักคิดสันติ จักปฏิบัติ มังซึ่งเรา กิงประโยชนังอันว่าประโยชน์อะไร เมของเรากระดุมเพนะด้วยขุมทรัพย์วิสุงแยกกันอิติดังนี้ พินทิตวา แบ่งแล้ว สาปไตยังซึ่งทรัพย์สมบัติ สัพพังทั้งปวงมัชเชในท่ามกลางอาทาสิได้ให้แล้ว อาถะครั้งนั้นภริยาอันว่าภริยา เชษฐปุตสะของบุตรผู้เจริญที่สุด อาหะกล่าวแล้ว นางมหาอุปาสิกังกับมหาอุบาสิกานั้นกติปหัจเยนะโดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อยว่าอโหโอไอยานว่าแม่เจ้าอามหากังของเราทั้งหลาย อาคจติย่อมมาเคหังสู่เรือน อิมังเอวะนี้นั่นเทียว ถ้าเวโกถาเสทัตตวาวิยะราวกับว่า ให้แล้วซึ่งส่วนทั้งหลายสอง จินตเนนะด้วยความคิดว่า เชษฐปุตโตอันว่าบุตรผู้เจริญที่สุด เมของเราอิติดังนี้อิติดังนี้ ภริยาปีแม้นว่าภริยาทั้งหลายเสสปุตตานังของบุตรผู้เหลือทั้งหลายว่าทิงสุกล่าวแล้วเอวังเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว ทีตรวนว่าธิดาทั้งหลายว่าทิงสุ กล่าวแล้วเอวังเอวะอย่างนี้นั่นเทียวนางมหาอุปาสิกังกะมหาอุบาสิกานั้น ตัสสามหาอุบาสิกายะตาสังทีตูนังเคหังคตะกาเลปิ แม้ในการแห่งมหาอุบาสิกานั้นไปแล้วสู่เรือนของธิดาทั้งหลายเหล่านั้น กัตตวากระทำเชษฐทีตรังซึ่งธิดาผู้เจริญที่สุดอาทิงให้เป็นต้น สามหาอุบาสิการว่ามหาอุบาสิกานั้นอวมานัปปตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความดูหมิ่นหุตวาเป็น จินเตตวาคิดแล้วว่า กิงประโยชนางันว่าประโยชน์อะไร วุฒเถนะด้วยการอยู่สันติเกในสำนักอิเมสังปุตตานังของบุตรทั้งหลายเหล่านี้อ่างนั้นว่าเราภิกขุณีเป็นภิกษุณีหุตวาเป็นชีวิตสามิจักเป็นอยู่อิติดังนี้ คันตวาไปแล้วภิกขุนูปัสยัง สู่ที่เป็นที่เข้าไปอาศัยแห่งนางภิกษุณี ยาจิขอแล้วปัปพชังซึ่งการบรรพชา ตาภิกขุนิโยอันว่าภิกษุณีทั้งหลายเหล่านั้นนางมหาอุปาสิกังยังมหาอุบาสิกานั้นปภาเชสุงให้บวชแล้ว สามหาอุบาสิกาว่ามหาอุบาสิกานั้นลัตถุปสัมปทาผู้มีอุปสมบทอันได้แล้วพหุปุติกาเถรีนามะเป็นผู้ชื่อว่าพหุปุติกาเถรีหุตวาเป็นปัญญายิปรากฏแล้ว สาเถรีอันว่าพระเถรีนั้น จินเตตวาคิดแล้วว่า อาหังอันว่าเรา ปัปปจิตาบวชแล้ว มหาลกะกาเลในการแห่งตนเป็นคนแก่หรือแปลว่าอันว่าเราเป็นผู้บวชแล้วในการแห่งตนเป็นคนแก่อัมหิย่อมเป็นนะครับ เมอันเราอปมัตตายะเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วภวิตพังพึงเป็นอิติดังนี้กโรติย่อมกระทำวัตตปฏิวัติตังซึ่งวัดและวัดตอบภิกขุนีนังแก่ภิกษุณีทั้งหลาย จินเตตวาคิดแล้วว่าหากนั้นว่าเราคริสามิจะกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรมสัพพารติงตลอดราตรีทั้งปวงอิติดังนี้ก็เหตวา จับแล้วถำพังซึ่งเสาเอกังต้นหนึ่ง เหถาปาสาเทในภายใต้แห่งปราสาทหัตเถนะด้วยมืออาวินชมานาเวียนรอบอยู่ตังถำพังซึ่งเสานั้นกโรติย่อมกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรมจังกมะมานาปิแม้จงกรมอยู่ จินเตตวาคิดแล้วว่า สีสังอ่านว่าศีสะ มะมะของเรา ปฏิหันยยะ พึงกระทบเฉพาะ รุกเขวาที่ต้นไม้หรือกัตจิวา หรือว่าในที่ไหนๆ อันทะ การัฏฐาเน ในที่อันกระทำซึ่งความมืดเพียงดังคนบอด อิติดังนี้
ขเหตวาจับแล้วรุกขังซึ่งต้นไม้หัตเถนะในมือ อาวิชมานา เวียนอยู่ตังรุกขังซึ่งต้นไม้นั้นกโรติย่อมกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม อาวเจตวานึกถึงแล้วธรรมังซึ่งธรรมว่าอาหังนั้นว่าเรากริสามิจะกระทำ สัทธาราเทสิตังธัมมังเอวะ ซึ่งธรรมอานันต์พระศาสดาทรงแสดงแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้ ธัมมังอนุสรมานาวะ ตามลึกถึงอยู่ซึ่งธรรมเทียวกโรติย่อมกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม อัฏฐครั้งนั้นสถานว่าพระศาสดาคันธกุติยังนิสินโนวะ ประทับนั่งแล้วในพระคันธกุฎีเทียว ภริตวาทรงแผ่ไปแล้วโอภาสังซึ่งพระรัศมี สัมมุเขนิสินโนวิยะเป็นราวกับว่าประทับนั่งแล้ว ในที่มีหน้าพร้อมผุตวาเป็นกเถนโต เมื่อตรัส สัตทิงกับ ตายะเถริยาด้วยพระเถรีนั้น วัตวาตรัสแล้วว่า พหุพุติเกดูก่อนพหุพุติกา ชีวิตังอันว่าความเป็นอยู่ มุหุตตามปี แม้สิ้นการครู่หนึ่ง ปุคลัสสะแห่งบุคคลปัสสันตสะผู้เห็นอยู่มยาเทสิตะธัมมัง ซึ่งธรรมอันอันเราแสดงแล้ว ไสโยเป็นธรรมชาติประเสริฐกว่า ชีวตโต กว่าความเป็นอยู่วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปีปุคลัสสะแห่งบุคคลอนาวัชชันตสะผู้ไม่นึกถึงอยู่อปัสสันตสะผู้ไม่เห็นอยู่มยาเทสิตะธัมมังซึ่งธรรมอันเราแสดงแล้ว โหติย่อมเป็นขึ้นมานะครับอนุสันทิงกเตตวา ธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมอาหะตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่า จะก็โยปุคโลอันว่าบุคคลใดอปัสสังไม่เห็นอยู่อปัสสังไม่เห็นอยู่ธัมมังซึ่งธรรม อุตตมังอันสูงสุดชีเวพึงเป็นอยู่วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปี ชีวิตังอันว่าความเป็นอยู่เอกาหังสิ้นวันหนึ่งปุคลัสสะแห่งบุคคลปัสสโต ผู้เห็นอยู่ธรรมังซึ่งธรรมอุตตมังอันสูงสุดไสโย เป็นธรรมชาติประเสริฐกว่าชีวตโตกว่าความเป็นอยู่ วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปี ตัสสะปุคลัสสะแห่งบุคคลนั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่าโลกุตระธรรมังซึ่งธรรมอันเป็นโลกุตระนาววิทังอันมีอย่างเก้าอิติดังนี้ ตถาปเตสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสใส่บทว่า ธรรมมุตตมังอิติ ดังนี้ อัตโถอันว่าอธิบายว่า หิก็โสโลกุตระธัมโมอันว่าธรรมอันเป็นโลกุตระนั้นอุตมะธัมโมนามะ ชื่อว่าเป็นธรรมอันสูงสุดโหติย่อมเป็น หิก็โยปุคโลอันว่าบุคคลใดณปัสสติย่อมไม่เห็น ตังโลกุตระธัมมังซึ่งธรรมอันเป็นโลกุตระนั้น ชีวิตัง อันว่าความเป็นอยู่ เอกาหังปิแม้สิ้นวันหนึ่งเอกาหังปิคือว่า เอกขณังปิ แม้สิ้นขณะหนึ่ง ปุคคลสะแห่งบุคคลปัสสันตสะ ผู้เห็นอยู่ปัสสันตสะคือว่าปฏิวิชชันตสะผู้รู้ตลอดอยู่ ธรรมังซึ่งธรรม ตังนั้น ไสโยเป็นธรรมชาติประเสริฐกว่า ชีวตโต กว่าความเป็นอยู่วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปีตาสะปุคคลสะแห่งบุคคลนั้น โหติย่อมเป็นอิติดังนี้บัณฑิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ คาถาปริโยสาเนในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งพระคาถา เถรีอันว่าพระเถรีพระหุติกาชื่อว่าพระหุพุติกา ปฏิตหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วอรหัตเตในพระอรหัตสากับ ปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายอิติดังนี้แล พระหุพุติกาเถรีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถรีชื่อว่าพระหุพุติกานิธิตังจบแล้ว สหัสวัคคะวรรณนาอันว่ากถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรค อันบัณฑิตกำหนดแล้วด้วยวรรคพันหนึ่งนิธิตาจบแล้ว วรรคโคอันว่าวรรคอัฏฐโมที่แปดนิธิโตจบแล้ว ก็จบ ในธรรมบทภาคที่สี่เพียงเท่านี้นะครับขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในชั้นประโยคหนึ่งสอง จงเป็นผู้สำเร็จในการเล่าเรียน และสามารถสอบได้ ขอให้นักศึกษาทั้งหลายที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียนจงทุกท่านเทอญ